กาแฟวันเสาร์วันจันทร์จ้าพี่น้อง กาแฟของเช้าวันจันทร์จ้า กับต้นวาสนาสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาด้วยเศรษฐีเรือนนอกจ้า งามๆจ้าพี่น้อง ตื่นสายจ้ามื้อคืนเฮ็ดงานจ้า กะตื่นสายๆมากกะกินกาแฟคือเก่าพี่น้องจ้า